จะถอดปิ่นล็อกตรงนี้นะครับ สายคีมทางนะครับ สายคีมทาง มันสิออกได้ง่ายๆ บ่บัดนี้ มันน่ามีลูกปืนลับอยู่นะผมว่า เดี๋ยวผมลองกระเทาะกระเทาะออกเบิ่งก่อนครับ เผื่อมันออก หัวนี่ก็แตกเบิดแล้วล่ะ ค้อน ค้อน ลองกระเทาะออกเบิ่งครับ เผื่อมันออก ผมก็บ่ฮู้คือกัน เหมือนมันจะออกนะครับ แน่ ตัวเจ้าปัญหาออกมาเรียบร้อยครับ มันจะเป็นลูกปืนลับอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็จั่งมาเฟืองอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องถอดเฟืองตัวนี้ออกนะครับ เอ๊ะ เหมือนลูกปืนก็หลวมๆ นะนี่ สงสัยจะได้ซื้อลูกปืนอีกนะครับ เดี๋ยวผมถอด ตัวนี้บ่ยากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดปิ่นล็อกอันนี้ ก็น่าจะตอกเพลาออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ อันนี้เพราะว่ามือมันเปื้อนหลายนะครับ ก็บ่อยากจับโทรศัพท์นะครับ ง่ายๆ นะครับ อันนี้ ส่วนมันยากผมก็เฮ็ดให้เบิ่งเบิดแล้วนะครับ ถอดออกมา มันก็จะเป็นเพลา เป็นเฟืองแบบนี้นะครับ มีบางคนนะครับ ฝาเกียร์แตกนะครับ แตกจากข้างล่างนะครับ ก็มีนะครับ ก็เบิ่งไว้นะครับ ไผใช้ 70 รุ่นแรกๆ นะครับ อายุอานามมันก็ปาไป 10 ปีแล้วครับ ก็ต้องบำรุงรักษามันตามเวลานะครับ คือคนเฮานี่แหละนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ สรุปลูกปืนตัวนี้ยังแน่นดีนะครับ ผมบ่เปลี่ยนนะครับ ก็ประหยัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ก็บ่ได้ยากเท่าใดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอากระดาษทรายมาขัดตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นคราบสนิมกินเข้าไปนะครับ ลึกถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอากระดาษทรายถูออกนะครับ เดี๋ยวเราเอาลูกปืนออกก่อนดีกว่าบ่ครับ เดี๋ยวผมเอาลูกปืนออกก่อนนะครับ มันยังสิสะดวกแน่นะครับ ออกบ่ มันติดนะครับ ติดคราบสนิม ขัดกันเลยครับ นะฮะ ดีขึ้นเยอะเลยครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ อาจจะต้องทากาวซอยนะครับ เพราะว่านี่ มันกินลึกนะครับ มันกินลึกเข้าไปเกินครึ่งหนึ่งแล้วครับเนี่ย เห็นบ่นะครับ แต่ว่าบ่ทาอันนี้กะซีลกะยังน่าสิอยู่ดีอยู่นะครับ แต่ว่าผมเลือกสิทาดีกว่านะครับ เอาแบบชัวร์ๆ อย่างว่าแหละครับ รถมันเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเป่าโซล่าออกนะครับ แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วตานี้ สะอาดกริบเลยนะครับ เดี๋ยวเราสิทำการประกอบเลยนะครับ ทีนี้ ตรงนี้มีโอริงนะครับ บ่มีปะเก็น เป็นโอริงตัวนี้ แล้วก็จะมาอยู่ในร่อง 45 องศาตรงนี้นะครับ เนี่ย บ่ได้ทากาว คิดว่าบ่มีปัญหาครับ ตอนนี้เพราะมันมีโอริงอยู่นะครับ เราก็จับน็อตไว้ตัวนี้ จับไว้แบบหลวมๆก่อน เพื่อว่าให้มันประคองตัวนี้ไว้นะครับ เราก็สิเลื่อนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเลย ปึ๊บ เบิ่งจากทางนี้น่าจะดีกว่านะครับ มีจุดข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เนี่ย เฟือง บ่ฮู้ว่าในกล้องสิเห็นชัดบ่ ฝั่งนี้มันจะกินหลายกว่าฝั่งนี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะกลับเอาฝั่งนี้ ปกติมันอยู่แบบนี้นะครับ ผมจะกลับแบบนี้ ผมว่าบ่น่ามีปัญหานะครับ เฟืองตัวนี้ก็กินเสมออยู่ แต่ว่าตัวนี้จะกินฝั่งนี้หลายกว่า ผมว่าจะกลับนะครับ ลองเบิ่ง คิดเอาเองนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาฝั่งนี้ ก็จะเลื่อนเข้ามา นี่ครับ เลื่อนเข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวผมให้มันเข้ามาในลูกปืนก่อนครับ ใจเย็นนะครับ ใจฮ้อนบ่ได้ เข้าแล้วครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ คิดก่อน ตรงเชือกไว้ครับ ตรงเชือกไว้เส้นนี้ เพราะว่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าเกียร์มันห้อยอยู่แค่นี้นะครับเนี่ย มันห้อยอยู่แค่เนี้ย มันจิเอียงมาฝั่งขวาหลายกว่า เฮาก็ดึงมันไว้ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ตอนนี้ ฝั่งนี้เข้าสนิทเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะยึดน็อตตรงนี้ไว้ซะก่อน เดี๋ยวเราจั่งมาตอกเฟืองตัวนี้เข้าไป เหลืออีกนิดเดียว เป็นร่องปินล็อกซื่อๆ นะครับ โอ้ ตอนนี้เราผูกน็อตไว้สองตัวก่อน เหมือนกับว่าตรงนี้มันต้องส่งเข้าไปอีกนะครับนี่ แม่นบ่ ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ อันนี้มันน่าสิหมุนผิดทางนะครับ บ่เป็นหยัง เพราะว่าอันนี้มันหมุนมุมใดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตอกตัวนี้เข้าไปอีกเบิ่งก่อน ตอกให้เห็นบาร์ปินล็อก ลองหมุนเบิ่งครับ โอเคครับ ผ่าน เมื่อกี้นะครับ เราเห็นร่องตัวนี้ ผมปลดเชือกตัวนี้ มันกระเด้งมาพอดีที่เดิมของมันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะเชือกออกเลย ก็พยายามซ่อมเองนะครับ ซ่อมเองให้เป็น เล่นรถเกี่ยว ถ้าเฮาสิถ่าแต่ช่างศูนย์นะครับ ออกมาซ่อมให้เฮา มันก็บ่ทันเวลานะครับ ต้องเฮ็ดเองให้เป็น นี่นะครับ ประกอบกะมีส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบฝาเข้าไป เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ มันสิยาวไปนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ถ้าเวลาเลี้ยวแล้วมันหลุดเนี่ย เลี้ยวแล้วมันหลุดนะครับ กะมุมตรงนี้นะครับนี่ มุมตรงนี้มันบ่คมนะครับ มันหลุย นี่กะเริ่มล้มไปแล้วตามชั่วโมงการทำงานของมันนะครับ แต่ว่าก็ยังเลี้ยวดีอยู่นะครับ บ่มีหลุดบ่มีหยังนะครับผม สำหรับคันนี้ เบิ่งไว้นะครับ คันนี้ผมก็คิดว่าสิปล่อยออกอยู่นะครับ ก็เบิ่งไว้ผมซ่อมอิหยังแน่นะครับ มันก็จัง อาจจะเห็นว่าแกะเกียร์นะครับ แกะเกียร์ แกะมาเฮ็ดหยังนะครับ ก็มาเปลี่ยนเพลาตัวนี้นะครับ เนี่ย เปลี่ยนออกไปกะของใหม่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ รับรองฟิตเปรี๊ยะนะครับ เนี่ย เพลาครับนี่เล็กนิดเดียวนึงครับเนี่ย แต่ว่าด้วยนะครับ ทดรอบใส่เอา ใส่รอบจัดนะครับ ฝากไว้นะครับ คลิปนี้มีสาระนะครับผม ภูผาแชนแนล สวัสดีครับ